ชุดเป็นคอนเสิร์ตพี่นุ่นสั่งมาจากตอต่อ แล้วก็มาจับแมทกัน ถ้าชุดคนนี้ทุกชุดเลย โอ้หกร้อยกว่าคนเลยอะ ไหนเรามันแมนหูวันนั้นหนูแบบว่าหนูจะหลุดขำตั้งหลายรอบแล้วจริง สีชมพูหวานมากสีชมพูเป็นของบ้านนุ่นเนตรตัดให้ครับ คิวซีไม่ว่าอะไรไม่ว่าคิวซีไม่ว่า ไม่ว่า จืดนะเมื่อกลางวันร้องไห้ไป นิดนึง ทัศขอบคุณครับ เมื่อกลางวันร้องไห้ไปเพราะว่าป้าเสียป้าเนี่ยอยู่ตรงนี่ตรงข้ามบ้านเลย ป้าหนูเลย ตรงข้ามบ้านเลยนะ คนเลี้ยงหนูมาตั้งแต่ โหตั้งแต่เด็กอะ ตั้งแต่เด็ก ปกติหนูกลับมาใช่ไหมหนูจะต้องเข้าไปหาแก ขอบคุณค่ะ แบบ คืออึ้งอึ้งเลยแหละแบบตอนแม่บอกอะแบบ แบบฮะฮะเลยอะเพราะว่า ปกติแกจะภูมิ แกจะภูมิใจมากแกจะภูมิใจในตัวหนูมากว่า ไม่ว่าหนูจะทำอะไรในในช่วงที่หนูลุกในช่วงที่หนูขึ้นแกก็จะแบบรวยๆนะลูกตั้งใจเก็บเงินนะลูก ในช่วงที่หนูล้มแกก็ไม่เป็นไรนะลูกสู้ๆชีวิตคนเรามันแบบนี้แบบนี้ อืมทำบุญทำทานนะอะไรเงี้ย ขอบคุณครับอู้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แต่เขาไม่ได้เอาออกจากโรงพยาบาลวันนี้ไงแต่หนูน่าจะเดี๋ยวค่อยมางาน เพราะเขาเสียมาตอนประมาณสิบโมง ตอนท้ายหวานกันมากใช่ไหมล่ะ ใช่เขาก็แบบ แล้วประเด็นคือวันนั้นน่ะ เป็นวันเกิดพี่ทูลแล้ว พอป้าเสียขาป้าป้าไทยเสีย ป้าตรงข้ามบ้านเลยคนที่เลี้ยงไทยตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละ แบบว่า วันนั้นวันเกิดพี่ทูลก็เลยว่าอ่ะไม่นอนกันไม่นอนกันเดี๋ยวจะออกไปใส่บาตรพาพี่ทูลไปใส่บาตรทีนี้แม่เดินมาบอกว่าป้าไม่สบาย กินไม่ได้มาสองวันแล้วแบบ แกเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วก็ เออเป็นไข้หวัดใหญ่ กินไม่ได้มาสองวันแล้วไทยก็ตื่นขึ้นมาไอ้ไทยก็ลุกขึ้นมาเปิดกระจกดู แกก็นั่งฟุบนั่งฟุบตัวอยู่ที่เก้าอี้อะนะที่โต๊ะม้าหินนะฟุบแบบ แล้วก็ลุกขึ้นมาหน้าแกก็สโลสเลเลยไม่ไหวก็เลยบอกแม่เดินเข้าไปดูหน่อยพ่อบอกว่า เออเดี๋ยวมันจะไข้หวัดใหญ่เข้าไปมันจะอันนี้เพราะว่าป้าอีกคนก็บอกว่าเดี๋ยว ไข้หวัดใหญ่เดี๋ยวจะติดไงเพราะพ่อก็ป่วยไงเราก็เลยเอาเออ ก็เลยตะโกนคุยกับป้าออกมาหน้าหน้าบ้านนี่แหละเพราะบ้านติดกันเลยตรงข้ามกันเลย ตะโกนตะโกนคุยกับป้าบอกว่า ป้าจูเป็นยังไง อะไรเงี้ย